สวัสดีครับ Lunc Thailand หอยทากตัวน้อยๆเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นไม่มีเจตนาชักชวนหรือแนะนำให้ลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่านไม่ใช่เงินของผม และจงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ ทุกคำพูดที่พูดในคลิป ไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจลงทุนได้ เพราะคำพูดผมเชื่อถือก็ไม่ได้นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องสายเลือด Lunc Classic Luna Classic เรานะ ก็ถ้าใครหลายคนเข้ามาในกระดาน Bitkub แล้วกด Luna ก็จะเจอข้อความบอกว่าให้รีบช้อนกันนะครับ ไม่ใช่ ก็คือ <laughs> จะบอกว่าให้ระมัดระวังนะครับ ก็คือเขาจะขึ้นเตือนอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นเตือนถี่เหลือเกินครับ คือเข้ามาแล้วออกเข้ามาแล้วออกครับ มัน มันเป็นการขึ้นเตือนแบบแปลกๆ ความรู้สึกผมนะ แปลกๆ ใครพี่ๆเพื่อนๆคนไหนคิดว่าแปลกไหมนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ หรือแนะนำกันว่ามันแปลกเพราะอะไร หรือว่าผมคิดไปเองนะครับ เพราะเนี่ย มัน มันวิ่งยาว ยาวเหมือนที่เคยวิ่งใช่ไหมครับ วิ่งยาวๆ ยาวๆไปครับ ยาวแบบ ไปเฉยๆแล้วก็โดดขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ก็วิ่งยาวยาวยาวไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ทำท่าจะ ทำท่าจะขึ้นอีกแล้วนะครับ ทำท่าจะขึ้นอีกแล้ว ความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่ามันทำท่าจะขึ้นนะ ก็คงจะขึ้นแค่แวบเดียวอะแล้วก็ลงอีกเหมือนเดิม คิดว่านะครับ เพราะว่ามันน่าจะต้องรอวันที่ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เนี่ย มันถึงจะมีการขยับดิ้นไปดิ้นมา ช่วงนี้ก็เล่นยากนะครับ ถ้าเล่นสั้นไม่ดีนี่ มีติดลบแน่ๆนะครับ ต้อง ต้องระวัง แล้วก็ถ้าเหรียญในการเล่นสั้นเราน้อยเกินไปครับ เราจะโดนค่าฟรี มันจะไม่คุ้มนั่นแหละ ที่ ที่น่ากลัวคือค่าฟรีที่มันไม่คุ้มนะครับ ก็ตอนนี้เล่นยากนะครับ พูดเลยว่า Luna Classic เราตอนนี้เล่นยากนะครับ ซื้อสะสมได้ครับ แต่เล่นไม่ได้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ บี ที ซี มันก็สอบแววแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง พาให้เสียวสันหลังยังไงก็ไม่รู้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นเล่นยาก เพราะว่าเหรียญตัวแม่มัน มันยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ถึงลูน่าจะไม่ขยับนะครับ เนี่ยไหมครับ พอเราเข้าออกแล้วเข้าใหม่มันก็จะเจอหน้าต่างเนี่ยครับ ไม่ต้องไปตกใจครับ ผมก็ไม่ตกใจนะ เพราะว่าเห็นประจำแล้วนะครับ ก็คือมันจะต้องลงไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ถึงจะ หยุดการขายไว้ก่อนนะครับ ก็เหมือนการหยุดการขายว่าก่อนที่จะ ลงไปเสลือจนกว่าจะไร้ค่าอะไรเงี้ยก็เบรกไว้ก่อนประมาณนั้นนะครับ ที่อันนี้ตามความเข้าใจของผมนะ แต่ถ้าใครที่ มีมีองค์ความรู้ที่ ที่มากกว่า หรือว่าเข้าใจอีกทางหนึ่งก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ คลิปใต้คลิปผมนี้สามารถคอมเมนต์ได้ครับ เห็นต่างคอมเมนต์ได้ครับ แต่ขอให้สุภาพนิดนึงในการคอมเมนต์แค่นั้นเองครับ แล้วก็เจาะจงมาที่ที่ตัวผมนะครับ การคอมเมนต์แบบลงพวกไม่เอาครับ เพราะว่า ผู้ชมท่านอื่นเขาไม่ได้รับรู้ด้วยนะครับ กับคลิป เขาเป็นแค่ผู้ที่หลงเข้ามาฟังเท่านั้นนะครับ ผมเป็นผู้ทำคลิป เป็นผู้พูดในคลิปนะครับ และทุกเรื่องที่พูดมาในคลิปก็คือเป็นคำพูดที่มันเชื่อถือไม่ได้ และเป็นการบอกเล่า ชีวิตว่าเออผมเทรดแบบนี้ ผมหาเงินแบบนี้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ ไม่ ไม่ได้มีองค์ความรู้อะไร แล้วก็ไม่สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้นะครับ เพราะคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้นะครับ อันตรายครับ เชื่อถือผมนะครับ ก็ การซื้อขายมันมันก็กระโดดไปกระโดดมานะครับ เนี่ยมันมันกระโดดแบบถูกบังคับอะผมว่ามัน มันถูกบังคับ อันนี้ก็หลายกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆก็คุยกันอยู่นะครับ คุยกันนะตอนนี้ก็น่าจะคุยกันอยู่ประมาณเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็จะต่างคนต่างก็แยกย้ายกลับบ้านนอนนะครับประมาณนั้นมากกว่า แต่ถ้าตอน เหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับ มีการเคลื่อนไหวแบบแรงๆนะครับ กลุ่มนี้จะทั้งคืนนะครับไม่ไม่มีการหลับกันนอนนะครับ เกียมช้อนกันบ้าง เกียมกำขายกันบ้างอะไรกันบ้างทั้งคืนนะครับ นัดกันนัดกันซื้อนัดกันขายกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ สนุกดีครับก็เป็น เป็นไมตรีที่ที่ดีต่อกันนะครับ อย่างผมเองอ่ะวันนี้ผมพูดเลยว่าตั้งแต่อัดคลิปรอบเช้าไปมารอบเย็นเนี่ยผม ยังไม่ได้ค่ากาแฟเลยครับ คือมันนิ่งเกินไปแล้วก็ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ ก็ เลยทำท่าตั้งซื้อไว้เมื่อเมื่อตอนหัวค่ำนะครับ ตั้งซื้อไว้หนึ่งพัน หนึ่งพันบาทนะครับ ก็ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ คิดว่ามันจะลงนะครับ ก็แค่เดาเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามัน มันจะลงไหมนะครับ ถ้าลงมาก็ดีนะครับ ลงมาก็จะได้ ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆเหมือนผมไหม เวลามีข้อความเตือนแบบนี้ปุ๊บ ก็เกียมจะช้อนอย่างเดียวแหละครับ ไม่ ไม่ ไม่รู้ธรรมดาเขาเตือนบอกว่าอย่าซื้อ อย่าซื้อ แต่ก็ยังซื้อเลยใครเหมือนผมก็ฝากคอมเมนต์ได้ <laughs> ว่าเหมือนผมไป เวลาเจอข้อความนี้เข้าไปเนี่ย ข้อความนี้เข้าไปเนี่ย แล้วก็โอ้ย พอข้อความนี้ขึ้นมาปุ๊บ โอ้ซื้อนะครับ ประมาณเนี้ย มี มีเหมือน มีใครคิดเหมือนผมไหม ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ไลน์กลุ่มนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับว่า เอ่อ เข้าไปคุยได้เลยครับ ฟรีครับ ไม่ ไม่เสียเงิน ไม่เสียอะไรทั้งนั้นนะครับ เพียงแค่เสียค่าอินเทอร์เน็ตในการเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้พวกเหรียญอื่นเนี่ยมัน มันน่ากลัวไปหมดนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของ แอล ที ซี บนกระดาน Bitkub แล้วนะครับ เพราะว่าตามที่เขาอีเมลแจ้งแล้วว่าจะหยุดการซื้อขายในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ใครที่ถืออยู่ถ้าไม่มีที่ไปก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนกันนะครับ ย้ำกันอยู่เรื่อยตั้งแต่เริ่มมีประกาศครั้งแรกๆ โอ้ เปิดมาทีไรหัวใจจะวายนะครับ ขึ้นอีรูปเนี่ยครับ แต่ก็ไม่กลัวนะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ เพราะว่ามันซื้อขายไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ผมก็ตั้งรอไว้ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ นะ คิดว่าจะลง แต่ดูตามท่าแล้วอะโอกาสขึ้นมันมี แต่ว่าด้วยตลาดโดยรวมมันขึ้นไม่ได้นะครับ มันก็เลยอาจจะมีส่วนที่จะวิ่งลงเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นการคาดเดานะครับ เดาล้วนๆนะครับ ใครอย่าเชื่อนะครับ เชื่อผมไม่ได้นะครับ คำพูดผมเชื่อถือไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ได้มีองค์ความรู้ใดๆนะครับ เป็นการคาดเดา แล้วก็เทรดเลี้ยงชีวิตไปวันๆเท่านั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตามให้กำลังใจกันมาคอมเมนต์กันนะครับ ก็ไม่มีคำอื่นใดนอกจากขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับ เป็นอะไรที่ผม ผมอยากจะอธิบายให้มากกว่านี้ว่าการขอบคุณมัน มันมากขนาดไหนก็คือขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ ที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ ก็ผมก็จะน้อมรับทุกคอมเมนต์ไปปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วก็ขอ แฟนๆเพื่อนๆพี่ๆครับ ช่วยคอมเมนต์ว่าเสียงไมค์ใช้ได้แล้วหรือยังครับ เพราะว่าเปลี่ยนไมค์มาสองคลิปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเสียงมันมันใช้ได้ไหมนะครับ ก็ฝากติชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ หวังว่ามันจะลงไปให้ผมซื้อได้นะครับ สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีครับ